Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย ดับเบิลยู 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 ดอท โบด็อก แปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบด็อกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้อยู่กัน สามคนพร้อมหน้าพร้อมตานะครับนำโดยอบเชยครับ
ทิ้งมุมธงครับ
เอาบูบี้ครับบูบี้ครับ
ขอบคุณครับ ครับผมอ่ะไปเริ่มต้นที่ข่าวเลยดีกว่าครับ
มา
ครับ
มาดูที่ผลไม่ถามก่อนแล้วครับไม่นะ
เอาไม่มีผลบอลเหรอ
ไม่ไม่ครับ ไม่ถามแล้วครับ
ไม่มีผลบอลอะไรเหรอ
<laughs> มีครับมีผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับเป็นคาริงครับ
ครับ
รอบสี่ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับเมื่อคืนนี้คาร์ดิฟซิตี้หลังจากที่แพ้มาในนัดแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับผม อืม
เมื่อคืนนี้ก็สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเก้าสิบนาทีก
อืม
ครับ
็เลยสกอร์เสมอกันนะครับต้องต่อเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ยังทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้สกอร์รวม หนึ่งหนึ่ง ต้องดวลจุดโทษนะฮะ เป็นเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ที่แม่นกว่านะครับเอาชนะจุดโทษไปได้สามประตูต่อหนึ่ง ก็คาร์ดิฟก็ได้เข้าไปรอชิงระหว่างคู่แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลคืนนี้อ่านี่ก็เป็นคาริงนะครับนะฮะมาดูที่โคปาอิตาเลียนะครับเป็นของอิตาลีนะครับ มาลายูเวนตุสเปิดบ้านถล่มโรม่าได้สามประตูต่อศูนย์อ่าก็โรม่าเหลือผู้เล่นแค่สิบคนนะฮะเมื่อคืนก็โดนสอนบอลไป ยูเวนตุสก็สามารถผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไป
เล่นไม่เป็นไม่ต้องมาเล่นก็ได้ครับ
ทำไมครับ
ไม่ต้องสอนไง
<laughs> สอนบอล
อะไร
<laughs>
อะไร มุกอะไร
อันนี้เป็นของต่างประเทศอ่าคืนนี้ก็จะมีเตะอีกมาดูที่ของไทยบ้างนะครับมีไทยพรีเมียร์ลีกเตะกันหนึ่งคู่เมื่อวานนี้
อ่ะ
เป็นทีมอันดับสามนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี นะครับทีมที่หนีตกชั้นเหมือนกัน
ครับ แล้วก็สมหวังครับ
ครับเมื่อคืนเมื่อวานนี้ศรีราชานำก่อนจากจุดโทษหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่จะมาโดน
ครับ เมืองทอง
คาคูนะครับก็เป็นหอกของเมืองทองไล่ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ส่งผลให้ศรีราชา
ส่งผลให้ศรีราชาเก็บได้เพียงหนึ่งแต้มนะครับก็ตก
ตกรอบ
ตกชั้นไป
เออ
ตามขอนแก่นไปเป็นทีมที่สองที่ตกชั้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ ครับ ก็รอลุ้นอีก
โอ้ ขอนัดสุดท้ายก็ไม่มีผลแล้ว
ครับผม
ถึงจะชนะสามแต้มก็ไล่ไม่ทัน
ครับ
ราชนาวีอ่า
ก็รอลุ้นทีมที่สามว่าใครเป็นทีมที่สามที่จะล่วงไทยพรีเมียร์ลีก
ใช่ก็ต้องลุ้นตอนนี้ผม เชียร์ราชนาวีนะไม่ให้ตกชั้นนะของราชวย
ครับ คุณเป็นอะไรกับราชนาวีครับ
ไม่ได้เป็นอะไรครับแค่เชียร์เฉยๆคือจากทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายครับ
อ่า ครับ
งานนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นผลฟุตบอลที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ครับ ไปผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพหน่อยไหม
เนชั่นครับอันนี้ซึ่ง
อ่าสองพันสิบสองครับก็เมื่อวานก็เตะกันนะครับ
ครับ
ก็กาน่าก็เอาชนะบอตสวาน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
อืม
โดยได้ประตูชัยจากจอห์นเมซ่านะครับ
อือฮึ
กลายกลายเป็นฮีโร่แล้วก็ดับด้วยตัวเอง
ดับด้วยตัวเอง
ก็คือโดนไล่ออกไปด้วย
อ๋อโดนใบแดงไล่ออก
ยิงยิงประตูได้แล้วก็โดนโดนไล่ออกด้วย
อืมเหมือนฟุตบอลใต้ทางด่วนป่ะยิงเข้าเปลี่ยนออกอะไรเงี้ย
ครับผม อันนี้โดนไล่ออกครับไม่ได้เปลี่ยนตัวออกเออโดนผู้ตัดสินแจกใบแดงไล่ออกครับแล้วอีกคู่ครับ
อ๋อเดินไล่ออกเลย
อ่ามาลีนะครับเอาชนะจีบี้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับอ่าก็วันนี้ก็มีเตะอีกก็เดี๋ยวมาดูโปรแกรมคืนคืนนี้ในช่วงท้ายเกม
อืม
ในช่วงท้ายครับ
มาลี ลูกแมวเหมียวเหรอ
โอ้ย
เมาลีลูกหมาป่า
อ๋อ
โอ้ยอันนี้มาลี
ลูกแมวเหมียวลูกแมวเหมียวไง มาลีเป็นไทยหรือเปล่า
อ่าไปที่ข่าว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 คุณมีนำเสนอข่าวเลยครับ
มาลีเป็นลูกแมวเหมียวนะครับผม
มารู้ไป
ครับผม
ครับของผมเหรอ
อ่าขอบคุณมากครับอ่าครับ
อ๋อ ก็ของผมก็ข่าวของ
เอาข่าวนะครับอย่า
จากเกมวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ปะ
วัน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 อาทิตย์
วันอาทิตย์
อ่า
มาริโอบาโลเตลลี่
ครับผม
ทำไม
ก็ไปกับสกอตต์ปาร์เกอร์จังหวะ
ที่ไปเหยียบหัวเขา
ไปเหยียบหัวเขาแหละ
เตะหน้ายันหัว
อืม
ก็ อะไรนะ
เมื่อวานเมื่อวานตัดสินไปแล้ว
ขึ้นศาล
อ่าเมื่อวาน
ตัดสินแล้วเหรอ
เมื่อวานไม่เมื่อวานเอฟเอตั้งข้อหา
ตั้งข้อหา
อืมตั้งข้อหาว่า
พยายามฆ่าไม่ใช่
มีพฤติกรรมรุนแรง
อ๋อ อะไรเจตนาทำร้ายเพื่อนร่วมชีพใช่ไหมครับผมก็อาจจะโดนแบนสี่นัด
ใช่ใช่อ่า สี่นัดใช่ใช่
ใช่ไหม
อือฮึ เขาบอกว่าถ้าผิดจริงอ่ะจะโดนแบนสี่นัด
ถ้าจริงจะโดนแบนสี่นัดตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการไต่สวนอยู่
การ ใช่ครับผม
ครับผมก็คอยติดตามชมต่อไปว่าผู้ชายคนนี้เขาจะโดนแบนหรือเปล่านะครับผม
ก็ล่าสุดแมนซิตี้ว่าไงบอร์ดบริหาร
ที่บอร์ดบริหารบอกว่าอุ้ย ปล่อยมันไปโลด ไม่ต้อง
ก็คือ
ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ภาพมันฟ้อง
เออคือไปยื่น
ก็คือมันภาพมันเห็นอยู่แล้วแหละก็จะไปฟ้องไปอุทธรณ์
เออก็คือ เขาก็เลยไม่ไม่ยื่นอุทธรณ์
ใช่ไม่ยื่นอุทธรณ์นะผม
อืมแต่ว่าถ้าศาลตัดตัดสินว่าผิดจริงเนี่ยก็โดนแบนเรียบร้อย
ใช่ โดนแบนแน่นอนผมว่าโดนแบนอยู่แล้วแหละ
แน่นอนเลย เหรอ
<laughs>
เอ้ยพวกคุณ
กรณีกับการห้ามกองหน้าแมนซิตี้ไม่มีใครเลยนี่เขาจะยื่นอุทธรณ์ไหม
ผม ผมโทรไปที
เอ้ยคุณตัดสินไม่เป็นกลางเลยเนี่ยคุณบอก
ฮะ ผมไม่เป็นการผมมีแหล่งข่าวอยู่ใช่ของเดอะซันที่รู้จักกันรู้จักกันแต่ผมรู้จักเขาอ่ะ
แรงข่าว เดี๋ยวซันรู้จักกันเยอะ
เขาไม่รู้จัก
เนาะ
เขาไม่รู้จักผมหรอก
เรา
มาข่าวต่อไปดีกว่า
เออ
มากับคู่คู่ธรรมดา
คุณธรรมดา
ใช่ แดงเดือดอะไรอ่ะ
อ๋อ
โคตรทีมเจอกับทีม อะไรไม่รู้
ผมมาเหนือตลอดเลยคนเนี้ย
ก็นี่เป็นข่าวของลุยนานี่นะครับผมอาจจะเจ็บเจ็บอาจจะพักสี่เออไม่ใช่หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์
ไม่ไม่เมื่อกี้ก็เลขสี่
อ่า
หนึ่งเดือนเลยก็ได้
ไม่ใช่ผมว่าถือเป็นข่าวดีสำหรับแมนยูนะครับผมนานี่จะได้เจอ นานี่พักหนึ่งสัปดาห์นะครับจากเกมวันอาทิตย์เหมือนกันที่เตะกับ
อ่าอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
ไปเจ็บตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เขาบอกว่าเจ็บอ่ะ
เออ
ก็ลูกในในยิงมุมแคบอ่ะ
อ๋อ
คือแบบว่าเจ็บใจ
เจ็บเจ็บใจ เจ็บใจ
เซอร์บอกเปลี่ยนออกเลยยิงอะไรของมันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเฮ้ยคุณไม่มีปีกตัวจี๊ดแล้วคุณจะไปสู้กับลิเวอร์พูลเสาร์นี้
โอ้ยไม่ใช่พยาธิจะไปโดน
ไม่ใช่
เป็นผมว่าเป็นเพราะเซอร์เปล่า
ฮะ
ออกว่าออกข่าวบอกนะนี่เจ็บแต่ที่จริงเจ้าตัวไม่เจ็บ
อืม
ก็ตอนนี้ครับสรุปก็คือเป็นข่าวดีของแมนยูนะครับผมที่นานี่เจ็บครับผม
ก็ได้
ก็จะไม่ได้
ครับ
ดวลกับ
ไม่ได้ดวลศึกแดงเดือดครับใน เอฟ เอ ครับรอบที่สี่
อืม
ซึ่งใครจับก็ไม่รู้
อืม
จับได้ดีมาก
เออชนลิเวอร์พูล
<laughs> ครับผม ของผมมีเท่านี้แล้วครับ
อ่ะโอเคโอเค
เอาต่อไปครับ
ครับไปข้ามไปที่กันโชเลยนะครับก็เป็น เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับเขามีการประกาศผล ก็ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึกกันโชเซเรียอิตาลีประจำปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็ผลออกมาครับก็ซลาตันอิบาอิบราฮิโมวิชนะครับกองหน้าตัวเก่งของเอซีมิลาน
อ่าฮะ
ก็ คว้ารางวัลผู้
นักเตะยอดเยี่ยม
นักเตะยอดเยี่ยม
อืม
ผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยม
อืม
แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยม
อืมเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดทั้งสามรางวัลนะครับ
อืม
ขณะที่โค้ชยอดเยี่ยมตกเป็นของ โค้ชอิตาลีโค้ชของเอซีมิลานนะครับก็เป็นมาชิมิเลียโน่นะครับอันเลกิอันเลกี้
โอ้
อะไรกีอะไรกีอ่า
อันเลกีนะครับเหมาเลยครับทีมนี้เขาเหมานะครับ
ก็เมื่อเขาเขาได้เป็นแชมป์นี่ฤดูกาลที่แล้ว
ครับผมครับฤดูกาล
มันเป็นการประกาศของปี
สองพันสิบ
ปีก่อน
อืมสองพันสิบเอ็ดสองพันสิบเอ็ดอ่า
นะ ครับผมครับผม
ฤดูกาลที่ผ่านมา
ขณะที่นะครับอเล็กซานโดเดปิโลนะครับกับฟาบิโอคานาวาโรนะครับสองแข้งโดเก่าครับก็ได้รับรางวัล
อืม
ความสำเร็จในอาชีพค้าแข้ง
โอ้คานาวาโร่นะ
ครับผม
แจกย้อนหลังนะคานาวาโร่เนี่ย
ใช่ <laughs> แล้วอูเนอูเนเนเซ่ครับได้รับรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมแห่งปี
อื
อืม
ม
ก็ขณะที่โค้ชฟาบิโอคาเปโลนะได้รับได้รับรางวัลพิเศษจากสื่อมวลชน
สื่อมวลชน
คุณอยากรู้ไหมครับว่าผู้รักษาประตูที่ดีสุดตกเป็นของใคร ซามิอันดานโนวิชนะครับก็เป็นผู้รักษาผู้รักษาประตูของน่าจะเป็นมาจากอูโดเนเซ่
ใช่ จูนิเซ่อ่า
ครับผม แล้วกองหลังที่ดีสุดก็เป็นติอาโกซิวาของเอซีมิลาน
เดี๋ยวก็สิ อ๋อตัวนี้บราซิลนะบราซิล
ครับผม ผู้ตัดสินที่ดีสุดก็ดีเลยครับนิโคล่า ลิโซลี่นะครับ
นิโคล่าอาเนลกา
โอ้ยอเนลกามันอยู่นู่นแหละครับจีนแล้วครับเซี่ยงไฮ้แล้วครับ สโมส ดาวซัลโวผู้ทำประตูสูงสุดตกเป็นของเอดิสันคาวานี่ครับผมอ่ะ
อืม
กับข่าวข่าวที่เกิดขึ้นไปข้ามไปที่มาบ้านเราเลยดีกว่าไทยแลนด์
ครับผม
ก็เป็น ข่าวของเมืองทอง
ธานี
ธานี
ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดครับเมืองทองยูไนเต็ด
ยังเล่นกันอยู่
ยังเล่น
กิเลนผยองครับก็
เข้าใจ
หลังจากที่มีข่าวบอกว่าเมืองทองผยองนะครับได้ไปคว้าตัวอัดนานมาลาคัตบาราคัต
อืม
อะไรนะเมืองทองพยองอะไรนะ
ลง
เมืองทองกิเลนผยองครับ
ก็กิเลนพยอง
อะไรเนี่ย
เมืองทองพยอง
ก็ล่าสุดนะครับได้ได้ลึกดีเวลาดีนะครับก็เมืองทองก็ออกมาเปิดตัวแล้วนะครับ
อืม
ก็เซ็นสัญญาร่วมทัพสองปีนะครับแต่ค่าตัวไม่เปิดเผยแต่ที่แน่รู้แน่นอนว่าค่าเหนื่อยที่ได้รับสูงสุดในสโมสร
อืม อื
อืม
ม
ก็สำหรับบาราคัสนะครับย้ายมาจากสโมสร เอฟ เค บากูนะครับในลีกประเทศอาเซอร์ไบจานก็ก็เราก็มาอยู่กับเมืองทอง ก็ ประวัติการค้าแข้งไม่ธรรมดานะครับก็เคยค้าแข้งกับ ในลีกของเนเธอร์แลนด์เยอะเหมือนกัน
อืม
หลายทีม
อืม
ก็ทำประตูก็ถือว่าสุดยอดการทำประตูเหมือนกันปีกซ้ายนะครับเล่นปีกซ้าย
อืม เล่นปีกซ้ายอืม
ครับผม ก็ดูดูการหน้าเป็นที่น่าจับตา
ลองดู อ่าว่าจะเป็นอาวุธสำคัญหรือเปล่า
ครับผมที่จะได้พิชิตถ้วยแชมป์อีก
อ๋อแต่ที่ไทยลีกเรานี่ดีกรีไม่สนนะครับต้องดูผลงานอย่างเดียว
ครับผม
อ่าเพราะหลายคนนี่มาดีกรีดีกรีทั้งนั้น
อ่าใช่
อย่างล็อบบี้ฟอลเลอร์ก็ดีกรีเห็นไหม
เดกี้เป็นไงล่ะดีกี้
ไงล่ะเออ
เขาแก่แล้ว
เออก็ต้องก็ต้องดูผลงานจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ไรอันกิ๊กจะ
ครับผม
อืม
ไปวิ่งระเบิดเถิดเทิงขนาดนั้น
โอ้
เออ
โห ยังไงเข้าแมนยูอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไอ เอ๊เข้าแมนยูอย่างเดียวเขา
อ่ะปิดท้ายด้วยไหมอันนี้
ต่อยเขาครับปิดท้ายที่โปรแกรมคืนนี้นะครับ
แก่แล้วแก่เลย อยาก
ก็โปรแกรมคืนนี้นะครับคาริงครับรอบสี่นัดที่สอง
ครับ
ก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เกมนี้ลิเวอร์พูลก็จะยังไม่มีหลุยส์ ซัวเรสนะครับที่ติดโทษแบนเป็นนัดที่หกจากแปดนัดนะครับ
ครับ อืม
ขณะที่แมนซิตี้ก็จะไม่มีเวซองกัมปานีนะครับติดโทษแบนเป็นนัดที่สี่
อืม เช่นกัน
เป็นนัดสุดท้ายแล้ว
อืม
ครับผมก็อีกทั้งลูคัสเลว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะลงสนาม
ได้ครับผม
ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ
เกมแรกลิเวอร์พูลชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้เปิดบ้าน
ใช่เกมนี้ หวังว่าจะมาล้างตาแมนซิตี้ต้องมาล้างตา
แน่นอน ต้องหวังเสมออย่างเดียว
ครับผม
อืม
ลิเวอร์พูลคงใช้เกมอุด
ลิเวอร์พูล อืมก็ต้องอุดตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกนะฮะ
อุด ครับผมตั้งแต่เคลียร์ครับเคลียร์เกม อ่ะมาข้ามไปที่โคปาเดเลของสเปนนะครับเตะกันสองคู่นะ ก็
บิ๊กแมตช์เหมือนกัน
บิ๊กแมตช์เลยครับบาร์เซโลนาครับเจ้าบ้านนะครับจะเปิดสนามคัมป์นูนะครับพบกับเรอัลมาดริด
นัดที่สองแล้วเนี่ย
อืม
นัดที่สองครับก็นัดแรกครับบาร์ซ่าบุกไปถล่มเรอัลมาดริดมาสามประตูต่อหนึ่ง
ใช่
ก็เกมนี้ ถ้าเรอัลมาดริดจะอยากจะเข้ารอบก็ต้องชนะเกินสี่
ก็สองลูกขึ้นเนี่ยอ่า
สองลูกขึ้นนะครับก็
ก็ต้องมีคนตายนะครับเกมนี้เจอกัน
<laughs> แต่ที่แน่ไม่มีเปเป้ครับ
อ่าไม่เป็นเป้
ผมว่าเขาน่าจะเดาทางออกว่ากลัวเพื่อนบาร์ซ่าเอาคืนหรือเปล่า
อืมเขาเจ็บเจ็บมีอาการบาดเจ็บ
ก็เลยบอกว่าเจ็บไปเลย
อืม
<laughs> อ่ะอีกคู่ครับอ่ามามายอร์ก้านะครับเจอกับแอดบินเบล
อืม
ครับผมอ่ะ ไปที่เอเชียนเอเชียนแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ
ครับ
ก็เตะกันสองคู่สองสนามเหมือนกันวันนี้นะครับก็ส่วนใครจะพบกับใครก็เป็นติดตามกันได้ที่ทางเว็บไซต์ Rakball ดอทเน็ต นะครับ
นะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้คงจะพอเท่านี้ครับ
ครับผม
พบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการ
รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.